สวัสดีครับอ่าเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมครับ ยินดีครับ ยินดีมา ร่วมกันนะครับ เล่นนะครับคอนเซปต์เพจเรานะครับ เล่นหุ้นนะครับ อย่าให้หุ้นเล่นเราอ่า นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ สักประมาณห้านาทีเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ระหว่างนี้มีคำถามอะไรจะมา มาคุยกันนะครับ หรือว่ามีเรื่องที่อยากจะพูดคุยนะครับ เชิญได้เลยนะครับ ยินดีนะช่วงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อาจจะพูดชื่อไม่หมดนะครับ แต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะนะครับ นะครับ คุณ เซนต้าบอกว่าหวังว่าวันนี้จะไม่ขาดช่วงใช่ไหมครับ วันก่อนนี่ กำลังนะครับพูดพูดอยู่ไลฟ์ไลฟ์อยู่พอดี แล้วอยู่ดีๆอินเทอร์เน็ตเนี่ยหายไปเลยนะครับ หายไปเลยต่อก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เลยต้องจบแบบมึนๆนะครับ จบแบบ งงๆเลยครับ คือ ในไลฟ์ครั้งที่สี่เนี่ยนะครับ จริงๆมันมีเรื่องที่จะคุยอยู่ยังไม่จบด้วยนะครับ แต่อินเทอร์เน็ตไม่เป็นใจนะครับ ก็ต้องจบ วันนี้ก็เตรียม เป็น เน็ตมือถือนะครับ ก็ลองเอามา support ละ ถ้าเกิดเน็ตมันมีปัญหาเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะต่อเน็ตมือถือแทนนะครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ไลฟ์มาหลายครั้งนะครับ มาสี่ครั้งเนาะ นะครับ มี feedback กลับมาบอกว่า อืม อาจจะนานไปหน่อยนะครับ สองชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ มีบางท่านคอมเมนต์มาว่า เอ้ย นานไปหน่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย อยากให้มันกระชับขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้สักประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเนาะนะครับ จะ scope เวลาให้ อยู่ในประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลายๆท่านบอกมาว่า อธิบายได้เข้าใจง่ายนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับ feedback จริงๆการเทรดเนี่ยนะครับ คือเราไม่ควรทำให้มันเป็นเรื่องยาก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่มันซับซ้อนบางเรื่องอะอย่าง ฟิโบนัชชีอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอย่าง Elliott Wave อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าถ้าเกิดใครศึกษาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายหรอก แต่ว่า มันอยู่ที่เราจะนำมาใช้ เราจะ มีการวิเคราะห์ตีความเข้าใจกระบวนการของเครื่องมือตัวนั้นเนี่ยยังไง คือถ้าเราเข้าใจเนี่ย เข้าใจ logic ในการเทรด แล้วเอามาประยุกต์ใช้มันไม่ยากหรอกครับ เราสามารถที่จะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายได้ แต่ถ้าเรา ไม่เข้าใจมันเนี่ย อันเนี้ยนะครับ มันจะยากละ มันจะซับซ้อน เวลาใช้มันก็จะงงๆนะครับ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันซับซ้อนจัง ทำไมเงื่อนไขมัน มันเยอะไปหมด แบบนี้แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจมันจริงๆ และเราก็ยังไม่ควรนำเครื่องมือตัวนั้นเนี่ยมาใช้ในการเทรดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะ ส่งผลดีส่งผลร้ายอะไรต่างๆ เราก็ไม่ทราบได้นะครับ คือการเทรดเนี่ยผมมองอย่างนี้นะ ผมมองว่าไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องมือตัวไหนเนี่ยนะครับ ถ้าคุณ ถ้าคุณกลับมาเทรดใหม่นะครับ สมมติว่าคุณเทรดไปแล้วในช่วงนี้นะครับ จังหวะแบบนี้ลักษณะการขึ้นลงเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะใช้ volume เข้าอาจจะใช้ indicator ในการตัดกันนะครับ อะไรก็แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงื่อนไขของคุณที่เป็น trade setup ของคุณเนี่ย ต่อให้ คุณกลับมาเทรดในจังหวะเดิมอีกครั้งนึงเนี่ยนะครับ คุณจะต้องตัดสินใจแบบเดิมให้ได้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย สมมติคุณเทรดในจังหวะเดียวกัน แต่ปรากฏว่า ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไม่เหมือนกัน คุณตัดสินใจไม่เหมือนกัน มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าการเทรดเนี่ยเราใช้ความคิด เราใช้ เขาเรียกว่าไงครับ ใช้อารมณ์ส่วนตัวเข้ามาตัดสินใจ เกิดอะไรขึ้นทำไมการเทรดแบบเดียวกัน แต่ตัดสินใจต่างกัน เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ trade setup ที่ดีละ เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากระบบที่มันซับซ้อนเกินไป เราตีความผิดพลาดนะครับ มีความ ต้องมาใช้ ความคิดอะไรต่างๆเยอะเกินไป คือการเทรดทำให้มันเรียบง่ายเนี่ยผมคิดว่าดีที่สุดละ นะครับทำให้มันทำให้มันเรียบง่าย แล้วก็ อาจจะมีการทดสอบ เงื่อนไข trade setup ต่างๆ ย้อนหลังนะครับ หรือเป็น forward test อะไรเงี้ยครับ test กับตลาดก่อน อย่างเงี้ยอะไรก็ตามไม่ควรที่ใช้ให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็บางบางท่านเนี่ยแบบใส่เครื่องมือค่อนข้างเยอะนะครับ <coughs> ดูเทรนดู เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ดู Fibonacci ดูเส้นค่าเฉลี่ย moving average คือบางครั้งเนี่ยเครื่องมือที่มันเป็นกลุ่มเดียวกัน แต่ว่ามันเป็นคนละชนิดกันอย่างตัว เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยครับ เอ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ ซี ดี moving average อะไรพวกเนี้ย มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ดูประเภท แนวโน้มนะครับ การเกิดแนวโน้มอะไรต่างๆ ถ้าเกิดเราใช้ เขาเรียกว่าไงครับ ดูเป้าหมายเดียวกัน แต่ว่าใส่เครื่องมือมามากเกินไปเนี่ย บางทีมันตีกัน เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยมันไม่ใช่ คือมันคิดมาจาก หลายๆ สิ่งหลายอย่าง อาจจะทั้งทั้งราคาเปิดราคาปิด ถูกไหมครับ Open High Low Close แล้วก็เฉลี่ยต่างๆออกมา อย่างเงี้ย นะครับ ด้วยความที่เครื่องมือมันต่างกันอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เครื่องมือทุกตัว ถึงแม้ว่าเอามาดูแนวโน้มเหมือนกันเนี่ย มันเป็นไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอกว่ามันจะเกิดสัญญาณซื้อพร้อมกัน ถูกไหมครับ ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสีย พอคุณเอามาใส่เยอะเกินไปมันแปลว่าอะไร บางตัวอาจจะตัดขึ้น บางตัวอาจจะส่งสัญญาณว่า เอ้ย ขึ้นมาแล้วแต่พอโมเมนตัมมันเริ่มชะลอตัว นะครับ คืออย่างเช่นขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วย่อตัวลงเอาง่ายๆคุณนึกภาพตาม ขึ้นมาแล้วย่อตัวแค่นี้แต่ว่าเทรนยังไม่จบ indicator บางตัวมันตัดลงละ ก็เกิดเป็น เอ๊ะทำไมตัวหนึ่งบอกซื้ออยู่ ตัวหนึ่งบอกให้ขายแล้ว เราจะทำยังไง เห็นไหมครับ คือการที่เราใส่มากเกินไปแล้วบางครั้งเราใส่มากแล้วเรายังไม่เข้าใจอีก มันก็เลย กลายเป็นว่าเราเทรดโดย นะครับ ไม่อาจจะไม่ไม่ work นะ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวแล้วกันนะครับ ผมแชร์ให้ฟังในช่วงระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามาในห้องเนาะ นะครับ ก็จะได้พูดทีเดียวในเรื่องเนื้อหานะครับ ช่วงนี้มีอะไรก็คุยกันก่อนได้นะ สังเกตกราฟที่ผมใช้เทรดไหมครับ กราฟที่ผมเอามา Live ในในทุกๆครั้งเนี่ยนะครับ มันคือกราฟที่ผมใช้เทรดนะ ผมไม่ได้ใช้อะไรซับซ้อนมากมาย เดี๋ยวสักครู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม จัดการ ปัญหาตรงนี้นิดนึงเดี๋ยว โอเค คิดว่าน่าจะได้เวลาละนะครับ ประมาณ สองทุ่มกว่าๆละ วันนี้คงจะไม่เลทนะครับ อาจจะ จบเร็วหน่อยนะ ประมาณสามทุ่มหรือว่าสามทุ่มนิดๆละกันนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกัน วันนี้เราจะมาคุยกัน ประมาณสามหัวข้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันกันก่อนว่าเราจะคุยอะไรบ้าง นะครับ ในหัวข้อแรกเนี่ยจริงๆหัวข้อพวกนี้นะครับ ผม list ออกมาไว้ list ออกมาไว้ก่อน แต่ว่าจะใส่ใน Live ครั้งไหนเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ถ้าระหว่างนี้สัญญาณภาพไม่ชัดหรือว่าเสียงไม่ชัดบอกได้เลยนะครับ โอเค อ่ามีบอกว่า คุณตรีนะครับ บอกว่าอยากให้อธิบายการ stop loss นะครับ ก่อนซื้อหุ้น มีหลักการอย่างไร โอเคนะครับ ได้เดี๋ยวการ stop loss เนี่ยจะจะมาคุยในเรื่องเรื่องของ position size นะครับ เรื่องของการขนาดหน้าตักของการลงทุน การบริหารหน้าตักว่าจะซื้อหุ้นอย่างไรไม่ให้มันมากเกินไป หรือไม่ให้มันน้อยเกินไป คุณไก่พิการนะครับ ไก่พิการฟาร์มบอกว่า อ๋อ ให้กำลังใจครับ เน็ตที่ลาว โอเคครับ ได้ครับ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่านะครับ หลักๆเลยในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันคือการอ่าน Sentiment ของหุ้นรายตัว นะครับมาดูว่าเอ้ย ลักษณะการเคลื่อนตัวที่เราสังเกตจากกราฟราคาเนี่ย มันสามารถที่จะตีความอย่างไร นะครับมองตลาดอย่างไรมองคนในตลาดอย่างไรที่มี มี มีเขาเรียกว่ามีมุมมองคือเราคือจริงๆการอ่านกราฟเนี่ยนะครับเวลาคุณเปิดกราฟราคาขึ้นมาเนี่ยคุณไม่ได้ไม่ได้ประเมินหุ้นนะ แต่การการเทรดด้วยกราฟเนี่ยมันเป็นมันมันเป็นการประเมินคนในตลาด ว่าเขามีความเห็นนะครับ ว่าอย่างไรกับหุ้นตัวนั้นๆนะครับดูว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีมุมมองที่ดีนะครับมี แรงซื้อที่กำลังมานะครับกำลังใส่เข้ามาในหุ้นตัวนี้ทำให้แนวโน้มเนี่ยมันเริ่มเชิดหัวขึ้นเริ่มเป็นขาขึ้นหรือว่าอาจจะมีการทะลุแนวต้านขึ้นมาเห็นไหมครับมันเป็นการดูว่าเอ้คนส่วนใหญ่ให้คุณค่ากับหุ้นตัวนี้เยอะละมากมากละอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมองบวก หรือมองลบหรืออาจจะเป็นช่วงที่ คนในตลาดยังยังตัดสินใจไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกว่า ในอนาคต หุ้นตัวนี้จะเป็นอย่างไร การเคลื่อนตัวของราคาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งเห็นไหมครับเพราะว่าการเคลื่อนตัวของราคาผมผมจะพูดบ่อยๆนะว่ามันไม่ใช่การเคลื่อนตัวที่เกิดขึ้นเองแต่มันเป็นการเคลื่อนตัวที่เกิดจากคนส่วนใหญ่ในตลาด นะครับเข้ามาซื้อขาย และเกิดเป็น demand supply ขึ้นมาถูกไหม เพราะว่าคือถ้าจริงๆคุณมองหุ้นเป็นธุรกิจนะครับที่มีผลประกอบการเนี่ยออกมาปีหนึ่งเนี่ยออกมาแค่สี่ครั้งหรือว่าสี่ไตรมาสดังนั้นการที่พื้นฐานจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะต้อง เกิดขึ้นค่อนข้างกินเวลานานนะครับ ก็คือปีหนึ่งเนี่ยประกาศออกมาสี่ไตรมาสหรือว่าสี่ครั้งในหนึ่งปีดังนั้นการที่หุ้นขึ้นลงเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าพื้นฐานมันเปลี่ยนเยอะขนาดนั้นถูกนึกออกไหมแต่มันแปลว่าคนเนี่ยไปให้คุณค่าหรือว่ามีความคาดหวังต่างๆมีข่าวต่างๆเข้ามา กระทบกับหุ้นตัวนั้นอาจจะมองบวกมองลบคนก็จะไล่ราคาหรือจะ เทขายออกมาไหมครับดังนั้นการเทรดด้วยกราฟหรือว่าการอาศัยการสังเกตจากพฤติกรรมราคาเนี่ยมันไม่ได้ไม่ใช่การประเมินมูลค่าหุ้นแต่มันเป็นการประเมินคนส่วนใหญ่ว่ามองอย่างไรแล้วเราเนี่ยก็เทรดไปกับแนวโน้มหรือว่าหาจังหวะที่ได้เปรียบนะครับมองว่า อย่างเช่นตรงไหนเป็นแนวรับสำคัญ โซนไหนเป็นแนวต้านสำคัญเห็นไหม พอคุณดูแบบนี้ออกเนี่ยคุณจะรู้แล้วว่าโซนที่มีนัยสำคัญต่างๆเนี่ยมันไม่ควรหลุดดังนั้นมันเป็นโซนที่ค่อนข้างแข็งคุณก็สามารถที่จะใช้ในการเทรดให้มันได้เปรียบได้ไม่ใช่ว่าคุณเข้าไปซื้อแล้วอยู่ดีอยาก stop ก็ stop loss อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย แน่นอนครับว่า จะมีหลายๆคนบอกว่าเวลาเล่นหุ้นเนี่ยคุณต้อง stop loss นะ ถูกไหมครับ คุณต้อง stop loss คุณต้องวาง คุณต้องบริหารเงินในพอร์ตของคุณเนี่ยไม่ให้มันขาดทุนเยอะถูกไหมเขาจะสอนแบบนี้ตลอด แต่ว่าถ้าเกิดคุณทำแบบนี้แล้วคุณ stop ในจุดที่ไม่มีนัยสำคัญเนี่ย คุณจะโดน stop loss บ่อยเกินไป เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นการสวิงธรรมดาคุณนึกออกไหม มันเป็นการสวิงขึ้นลงขึ้นลง ในเทรนด์ของมันปกติ แต่คุณวาง stop loss สามเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แล้วจุดที่คุณขายเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรเลย มันก็กำลังเคลื่อนตัวแบบนั้นไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณเทรดแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะ stop ไปเรื่อยๆ จนเงินในพอร์ตเนี่ยมันเริ่ม เริ่มลดลง เห็นไหมครับ ลดลงเยอะเกินไปก็ stop จนจน จนพอร์ตมันหายไปนะครับ เงินในพอร์ตหายไป ดังนั้นเนี่ยเป็นข้อดีของการอ่าน sentiment ของหุ้นรายตัวว่า เอ๊ะมันมันเป็นอย่างไรนะครับ แนวที่มันมีนัยสำคัญเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ และต่อมาคือการนำข้อได้เปรียบเหล่านี้นะครับ มาใช้ในการเทรดในการซื้อขายเก็งกำไรหรือวาง stop loss นะครับ แล้วก็ในหัวข้อสุดท้ายนะครับ ที่จะมาคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือการแชร์กรณีศึกษาหุ้น สอง ตัว นะครับ ที่ ค่อนข้างน่าสนใจ นะครับ ทั้งเวลาขึ้นขึ้นสุด เวลาลงลงสุด เวลาพักตัวอะไรต่างๆที่เห็นแบบ คือมันเกิดค่อนข้างบ่อยทรงแบบเนี้ยนะครับ แล้วเราจะ คือถ้าเราอยู่ในตลาดนานนานๆนะครับ ปี สอง ปีขึ้นไป หรือว่าเรากะจะเทรดระยะยาวเนี่ย เราจะต้องเจอเจออยู่ละ วันหนึ่งคุณจะต้องเจอหุ้นที่มันเป็นขาขึ้นเยอะๆนะครับทำยังไงให้ run ได้ หรือจะเป็นขาลงแบบลงมาลึกๆเลยเนี่ยทำยังไงให้เราสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้กับหุ้นพวกนี้ ไม่ไปติดหุ้นพวกนี้นะครับ มี มีจุดในการสังเกตอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ อันนี้คือในหัวข้อของวันนี้นะครับ ที่จะมาคุยกัน หลังจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการวาง position size นะครับ ดูสิดูว่าบริหารหน้าตักอย่างไรนะครับ indicator talk อันนี้ค่อนข้าง มีหัวหลายหัวข้อนะครับ indicator talk เนี่ย จะคุยในลักษณะของเครื่องมือทางเทคนิคต่างๆ ที่เราใช้อยู่นะครับ จะมาคุยกันว่า มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ บางทีเราเทรดไปเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเครื่องมือตัวนี้มันมีข้อเสียนะ แล้วถ้าเกิดคุณใช้ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือน เหมือนคือมันไม่มีเครื่องมือตัวไหนอะครับที่ใช้ได้ตลอดเวลา ทั้งขาขึ้นก็ทำกำไรขาลงก็ทำกำไร sideway ก็ยังทำกำไรอีก เครื่องมือแบบนี้มันไม่มีหรอกนะครับ มันมีแต่ว่า อย่าง อาร์ เอส ไอ อย่างเงี้ยนะครับ มันมีข้อดีอะไร คุณนำข้อดีมันมาใช้ แล้วมันมีข้อเสียอย่างไร นะครับ ถ้าเกิดเดี๋ยวเข้า part ของ Technical Talk เนี่ยนะครับ Indicator Talk เนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าใจเลยว่าเครื่องมือแต่ละชนิดที่ใช้อยู่เนี่ย ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันมันเป็นอย่างไรนะครับ มันมีวิธีคิดยังไง ผมจะ ทำความเข้าใจใหม่นะครับ ทั้งหมดเลย ไม่รู้ว่าคุณคุณเทรดมาแล้วเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดคุณมาฟัง Technical Talk เนี่ยครับอ่า Indicator Talk เนี่ยนะครับ จะได้อะไรเยอะมากนะ นะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของสัดส่วนทางการเงินนะครับ แล้วก็งบการเงิน สำหรับการลงทุน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยปวดหัวมากเลย เข้ามาเล่นหุ้นแล้วรู้สึกว่าเว้ยฉันไม่ถูกกับงบการเงิน อ่านงบการเงินนี่จะหลับให้ได้เลย เคยไหมครับ เคยอ่านไหม นะครับ เปิดเข้าไปใน เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เนี่ยนะครับ แล้วก็ไป search หุ้นรายตัวนะครับ แล้วก็ไปในเรื่องของงบการเงิน คือมันจะเป็นสัดส่วนแบบเยอะมาก อะไร ทรัพย์สินหนี้สินทุนนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นถูกไหมแล้วมีอะไรกำไรกำไรสุทธิ นะครับ อะไรพวกเนี้ย พี อี พี อี ratio พี อี จี นะครับ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี อะไรพวกเนี้ย นะครับ บางคนอ่านแล้วรู้สึกงงมาก รู้สึกโอ้ไม่ใช่ทางแล้วแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ จริงๆแล้วงบการเงินเนี่ย ถ้าคุณอ่านออกอ่ะ มันจะสนุกมากเลย เพราะว่าอะไรครับ คุณจะรู้เลยว่าหุ้นตัวที่คุณซื้อหรือว่าคุณเป็นเจ้าของเนี่ย เฮ้ย มันมีผลการดำเนินงานยังไง ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นหุ้นที่ดีหรือเปล่า แล้วมันกำลังเติบโตไหม หรือว่ามันกำลัง ถดถอยลงมา ความสามารถในการทำกำไรมันเป็นยังไงบ้าง กำไรโตแต่ว่า ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ยมันดีหรือเปล่า นึกออกไหม คือมันจะสนุกมากเลย คุณจะวิเคราะห์ บริษัทหุ้น บริษัทในตลาดหุ้นได้แบบเยอะมาก คุณจะรู้เลยว่า เอ้ย กำไรโตแบบนี้แล้วค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานมันสูงขึ้น มันเป็นสัดส่วนที่มันมากกว่า ทำให้สุดท้ายกำไรสุทธิมันลดลง เห็นไหม คุณจะรู้ถึง ถึงสภาพคล่อง ถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ถึงความแข็งแกร่งของของธุรกิจนั้นๆได้ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังเลยว่าคุณอ่านงบการเงินยังไงให้มันเข้าใจง่ายนะครับ เวลาเวลาเทรดเนี่ย ให้ทำยังไงก็ได้ให้เราเข้าใจง่ายมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟัง แล้วก็สุดท้ายมันจะเกี่ยวข้องกันก็คือว่าเราจะมาสแกนหุ้นพื้นฐานดีโดยใช้ Advanced Scan นะครับ อ่ะพิมพ์ ผิดหรือเปล่า โอเค พิมพ์ผิดไปนิดนึงครับ Advanced Scan นะครับ ก็คือว่าเราจะมาสแกนหุ้นที่มันพื้นฐานดี นะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปนั่งเจาะทุกบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เจ็ด หก เจ็ดร้อยกว่าบริษัท แต่เราเรามาดูเลยว่าหุ้นตัวไหนที่มันมีพื้นฐานโตต่อเนื่อง มีมี profit margin ที่มันโอเคนะครับ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ ที่อยู่ในระดับ ระดับที่น่าสนใจอย่างเงี้ยนะครับ ดูเป็นย้อนหลัง สาม ปี ห้า ปี แล้วก็สแกนออกมาเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีนะครับ เพื่อที่จะ เลือกเลือกมาลงทุนนะครับ แต่ว่า ต้องแยกนิดนึงว่าการที่เราเล่นหุ้นพื้นฐานดีเนี่ย ไม่ใช่ว่าเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าไอ้หุ้นพื้นฐานดีเนี่ยแต่ sentiment ที่มันไม่ดีหรืออารมณ์หรือเทรนด์ที่มันเป็นขาลงเนี่ยมันก็ขาดทุน ดังนั้นไม่ใช่ว่าหุ้นพื้นฐานดีคุณซื้อได้เลย คุณก็ต้องเลือกอีกว่าหุ้นพื้นฐานดีแต่ เลือกซื้อหรือว่ารอจังหวะที่มันเป็นจังหวะที่ลงมาเยอะๆหน่อย ถูกไหมมันมีสัดส่วนของความปลอดภัยหรือว่าถ้าทาง วี ไอ เขาเรียกว่าเป็น margin of safety ใช่ไหมครับ อืมมีความปลอดภัยเยอะ คือหุ้นพวกนี้เวลาพื้นฐานดีๆเนี่ยแล้วมันลงมาเนี่ยคุณสามารถทยอยเก็บได้ มันจะไม่เป็นมันจะไม่เหมือนการเก็งกำไรนะ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนการที่คุณทยอยฝากเงินในหุ้นที่ดีอะ แต่ แต่ไม่ไล่ราคา แต่ลงมาเยอะๆเนี่ยคุณทยอยเก็บทยอยเก็บ คุณรู้ว่าหุ้นตัวนี้ดี อีกสิบปีมันไม่เจ๊ง มัน มันมีความแข็งแกร่งอะไรต่างๆ ประเมินอะไรต่างๆ เดี๋ยวไว้เอามาคุยกันในรายละเอียดแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของที่ผมจะ Live หัวข้อต่อจากนี้นะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มเข้ามาแล้วกันนะครับ นะครับคุณหมอบอกว่า วัยรุ่นใครเขาอ่านงบการเงินกันนะครับ วัยรุ่นต้องเก็งกำไรเพียวๆนะครับ เดี๋ยวคุณหมอลองอ่านงบการเงินแล้วคุณหมอลองทำกำไรกับหุ้นพื้นฐานดีเดี๋ยวคุณหมอจะติดใจว่าเฮ้ย นะครับกำไรที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับแต่ผมรู้ว่าหมอก็ทำได้นะเก็งกำไรผมหมอก็ทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าลองแบบถือยาวๆหน่อยแล้วบางทีมันได้เงินปันผลด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อดีนะคุณหมอนะนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยละกันนะครับมาเริ่มเนื้อหากันในการอ่าน Sentiment ของหุ้นรายตัว ในเนื้อหารายละเอียดต่างๆนะครับผมได้แชร์ไปใน Live ครั้งที่สี่ละนะครับเรียบร้อยละ วันนี้คงจะไม่ลงเนื้อหาอะไรต่างๆผมจะไม่ลงรายละเอียดอะไรละแต่ว่าผมจะมาดูเลยว่าหุ้นรายตัวเนี่ยอ่านอ่าน Sentiment อ่านยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวแชร์หน้าจอแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวดูดูเซตบ้างเซตเป็นไงเซตยังเหมือนเดิมนะครับ เซตยังเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรก็เหมือนใน Live ครั้งก่อนเนาะนะครับคงไม่พูดซ้ำละ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อ่ะเดี๋ยววันนี้มาดู Sentiment ของหุ้นกันการอ่านอารมณ์ตลาดนะครับเป็นอย่างไรวันนี้ผม พอดีมีหุ้นตัวหนึ่งที่ มีคนขอมานะครับก็เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับ นะครับคือหุ้น Advance นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา เท่าไหร่เนี่ย บวกขึ้นมาเมื่อวานปิดที่ร้อยห้า ร้อยเจ็ดสิบห้าบวกขึ้นมาสองบาทครับสองบาทห้าสิบ นะครับ เวลาดูกราฟราคาเนี่ย อย่าโดนกราฟหลอกนะนะครับ วิธีการคือคุณต้องเปิดเข้าไปไกลๆก่อน เปิดออกมาไกลๆ ให้เห็นภาพใหญ่ว่าหุ้นเนี่ยเคลื่อนตัวเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดคุณดูแค่นี้นะครับ คุณไม่เห็นอะไรเลย ถูกไหม คุณไม่เห็นอะไรเลยว่าต้นทุนของของคนส่วนใหญ่ที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ย อยู่ตรงไหน อยู่โซนไหนนะครับ หรือว่าโซนที่มีนัยสำคัญ โซนที่จะเกิดแนวต้านเนี่ย อยู่ตรงไหน คุณไม่รู้เลย เพราะคุณเห็นกราฟแค่นี้ถูกไหมครับ แล้วแนวรับอยู่ตรงไหน แนวที่คนส่วนใหญ่ หรือว่าแนวที่มีแรงซื้อกลับเข้ามา หรือเป็นแนวที่พฤติกรรมราคาเนี่ย มีการกลับตัว อยู่ตรงไหนบ้าง คุณไม่รู้เลยอ่ะ คุณรู้แค่ว่ามันเคลื่อนตัวแบบนี้ แล้วคุณก็เข้าไปเทรดเก็งกำไร ปรากฏว่าบาง คือมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วบางครั้งที่คุณซื้อไปปุ๊บ ปรากฏว่า ในอนาคตเนี่ยมันมีแนวต้านสำคัญเลย กดหัวอยู่ หรือว่า upside มันไม่เยอะนึกออกไหม upside มันนิดเดียว อย่างเงี้ย ก็จะกลายเป็นเทรดที่อาจจะไม่ค่อยคุ้ม หรือว่ามีโอกาสที่จะโดน stop loss สูง ดังนั้นผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอดูภาพใหญ่ก่อน ขอดู เขาเรียกว่าดูองค์ประกอบ ดูลักษณะต่างๆก่อน แล้วค่อยตีความ อย่าเพิ่งดูอะไรแล้ว แล้วแบบ เอ้ย อย่างนี้แน่นอน ขึ้นแน่นอน ลงแน่นอน มัน มันไม่ใช่ครับ มันต้องดูหลายๆอย่างประกอบกัน ดู volume ดูลักษณะการเคลื่อนตัว ดู indicator ต่างๆ มีลักษณะสัญญาณเตือนหรือยังนะครับ เนี่ย พอดูภาพรวมแล้ว เราค่อยมาพิจารณานะครับ ค่อยมาตีความ เราจะเห็นภาพได้ค่อนข้างชัดเจนขึ้น อ่านะครับ อย่าง อย่าง Advance เนี่ยเป็นไงบ้าง อันนี้ Advance ในกราฟ Week นะครับ อ่าเดี๋ยวดูภาพใหญ่ เปิดกลับไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าดูกลับไปถึงไหน ก็ให้เป็นไอเดียง่ายๆว่าดูถึงไหนก็ได้ครับ ให้คุณรู้ว่ามันมีนัยสำคัญที่โซนไหนบ้างนะครับ หรือว่าดูเป็นรอบของหุ้นที่เคยจบรอบมาแล้วรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เห็นการเคลื่อนตัวการขึ้นการลง นะครับ ทุกๆอย่าง อ่า อย่าง อย่างตอนนี้ Advance เนี่ยผมเห็นเป็นสอง สองถึงสามแนวโน้มนะครับ หลักๆก็คืออะไรครับ อย่างช่วงก่อนหน้าในช่วงปีประมาณปี สี่เก้าห้าศูนย์ ถึงประมาณปี ห้าสี่ เนี่ย นะครับ วิ่งเป็นลักษณะของ sideway นะครับ ตีประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ไม่ตรงนะ เพราะว่า เพราะว่าไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับ เอามาคุยให้ฟังเฉยๆ เนี่ยผมเห็นเทรนด์เป็นลักษณะของช่วง sideway ถูกไหม นะครับ ขึ้นลงในกรอบ ขึ้นลงในกรอบ ไปเรื่อยๆ อ่าอันนี้เป็นแนวต้านระดับ ค่อนข้างแข็งมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเป็นปีเลยนะครับ ประมาณปี สี่แปด สี่เก้า แล้วก็มาเบรกช่วงปี ห้าสี่ ประมาณ สี่ห้า ปีอะครับ วิ่งอยู่ในกรอบนี้ไม่ไปไหน เห็นไหมครับ วิ่งวิ่งขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วพอเวลามันผ่านไปได้ อ่า นะครับช่วงช่วงที่เบรกเนี่ยนะครับก็ทำเป็นสัญญาณทางเทคนิคตัวหนึ่งก็คือเปิด gap ขึ้นมานะครับเปิด gap ขึ้นมาแล้วก็มี volume support ถ้าเราไปศึกษาเรื่อง gap เนี่ยการที่หุ้นเปิดกระโดดนะครับเปิดกระโดดคืออะไรครับ เปิดกระโดดคือสังเกตว่าในช่วงบริเวณโซนเนี้ยนะครับมันไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นเห็นไหมมันมันเป็นช่องว่างไปเลยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหกเนี่ยวันอะไรไม่รู้นะครับมันปิดอยู่บริเวณเก้าสิบเก้าบาทอ่าโทษทีนะปิดหนึ่งร้อยสี่บาทนะครับแล้วพอวันต่อมาเนี่ยมันมีข่าวหรือมันมีอะไรต่างๆเข้ามาก็ไม่ทราบปรากฏว่าราคาเปิดเนี่ยมันกระโดดขึ้นไปเลยนะครับและโซนที่มันกระโดดมันเป็นแนวต้านสำคัญพอดีแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นเป็นเป็น breakaway gap หรือว่าพูดง่ายๆคือเป็น gap ที่บ่งบอกว่าเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาแล้วจนทำให้ราคาเนี่ยมันสามารถที่จะผ่านแนวต้านขึ้นไปเลยนึกออกไหมคือแนวต้านมันเป็นเป็นโซนที่ขึ้นมากี่ครั้งเนี่ยนะครับก็เกิดแรงขายขึ้นหรือว่าราคาเนี่ยมีการวกกลับลงมานะครับซึ่งมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังมองว่าหุ้นตัวเนี้ยมันยังแพงอยู่ถูกไหมมันยังไม่ควรขึ้นมาถึงร้อยกว่าบาทพอขึ้นมาปุ๊บคนก็มีการขายทำกำไรใส่จะสังเกตว่ามีหางนะครับอยู่ที่โซนประมาณร้อยบาทเนี่ยบ่อยมากเลยนะครับมีหางยาวๆคือราคาเคยขึ้นไปละแล้วโดนทุบกลับลงมานะครับเนี่ยสองสามสองสามครั้งปรากฏว่าอยู่ดีเปิดขึ้นมาแล้วยืนได้นะครับแล้วไปต่อเลยในวันถัดไปเห็นไหมครับอย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรแสดงว่า Sentiment ของของหุ้นตัวนี้เริ่มเปลี่ยนละนะครับมุมมองของคนส่วนใหญ่นะครับเริ่มเปลี่ยนว่าเอ้ยจากที่มันเคยแพงเกินไปเนี่ยตอนนี้มีคนเข้ามาไล่ราคาแล้วไล่ราคาจนมันไม่ถอยกลับลงมาแล้วมันยังไปต่อเห็นไหมครับวันต่อมาเนี่ยสวนกลับขึ้นสวนเปิดขึ้นไปเลยแล้วเป็นแท่งเขียวๆยาวๆขึ้นไปเลยไม่ลงกลับมาละนะครับอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็วิ่งขึ้นไปนะครับวิ่งขึ้นไปถึงสาม สองสามร้อยบาทนะครับขึ้นไปแบบยาวเลยเพราะว่าอะไรเนี่ยคุณลองสังเกตดูนะครับช่วงก่อนหน้าเนี่ยมัน